ว่าจะดีใจอะไรขนาดนั้น โอ้โหขนหนูเต็มชุดแม่เลยลูก ห่างกันแค่แป๊บเดียวเอง นะนอนตื่นมาแค่นี้เอง โอ้โอ้โอ้เจ็บ น่ะน่ะแม่เจ็บปล่อย ไม่ได้ น่ะดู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 ไม่เอาปล่อย หูหายหูหายอีกแล้วเหรอหูหาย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 ไปไหนหูหาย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 ไปไหนหูหายไปไหนหูหาย หูหายโอ้โหดู ย่า อย่าใส่ชุดดำเด้อดูล่ะตายชุดชุดดำ โอ้ยโอ้ยมันเจ็บไม่เอาไม่หยอกแม่อย่างนี้สิ ไม่เอาไม่เอา ดูดูโอ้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 มันเจ็บลูกอือหือกระดูก โอ้ย ไอ้อ้วน หยุดหยุดพอแล้ว ไม่เอา พอ พอแล้วไม่เอา ดูนะดูดูดูดื้อดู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 มัน ดูเห็นแขนแม่เป็นของเล่นไม่ได้แม่เจ็บดูสินะยังอีกไป ไม่เอาแล้วลูกไม่เอา ไหนไม่ ปั้น ไปนั่งคอยคอยคอย คอยไม่เอาไม่เอาโอ้เจ็บโอ้ย เดี๋ยวเพี้ยเลยเดี๋ยวเพี้ยเดี๋ยวเพี้ยไปเอาไม้เรียวมาสิ ฮะไหน ไหนพอพูดถึงไม้เรียวก็จะเป็นอย่างนี้ งอน เอาไม้เรียวมาเดี๋ยวแม่เอาไม้เรียวก่อน ไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวแม่ใช่ไหม เอาไม้เรียวนะ แม่เอาไม้เรียวนะ ตัวอะไรตัวอะไรนู่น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  เข้าบ้าน ไหนไหนดูดู ไม่เอา ปั้น ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย ไม่เอา ไม่อุ๊ยจุดรถอะไรมาหนู ไปดูซิไปดูซิรถอะไรมาอ๋ออ๋อเจ็บ ไปดูซิลูกไปรถอะไรมาไปดูซิไป วานไม่เอาลูก ดูดูเด็กดื้อ นะดูดู ดูดูโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ยแม่เจ็บ เอาไม้เรียวก่อน เอาไม้เรียวก่อน เกแม่ เกเรแม่เหรอฮะ เกเรแม่ใช่ไหมอยู่เนี่ย ฮะ เกเรแม่ใช่ไหม หืมหืม ทำไมถึงชอบเกเรแม่คนเดียว ไม่ต้องเถียง ว่าดื้อจริงๆอะ ว่าหนูดื้ออะ ว่าหนูดื้อกับแม่ เอาเถียงเถียง พ่อเอามาทิ้งแล้วก็ เนี่ยพ่อเอาลงมาส่งแล้วก็ไปนอนต่อ ไปเลยไปหาพ่อเลย ไปเลยขึ้นไปหาพ่อเลย หยุดเลยหยุดอย่าเสียงดัง แม่ตีนะ เพียเพียนะ เกเรใหญ่แล้วเกเรใหญ่แล้วไปเลยไปหาพ่อเลย ไปเลยถ้าดื้อไปหาพ่อเลย แม่เจ็บ ไปทำอะไรหลังบ้านไปทำอะไร ออกมา ไปเลยไปหาป้าเลยไปเลย เปิดพัดลมให้หน่อยเลยค่ะตัวนั้นน่ะ ฟินเหรอ
เฮ้ยฟินแต่ว่าเฮ้ยขอแรงๆกว่านี้หน่อยได้ไหมแม่ เฮ้ยเบอร์สามเลยป่ะ เอาน้ำแข็งไม่ใช่
เบอร์สามเลยไหมลูก น้ำแข็งใส่ด้วยไหม แม่น้ำแข็งใส่ให้ มามามา นั่งลง เย็นไหม เย็นจิ๊บหน่อย
โอ้ยยังเจ็บเลยเนี่ยเออมาแซ่บแต่ว่าเฮ้ยผู้ใดมาแย่งของหลานได้เนี่ยนะ มาสิมาสิเย็นผู้เดียวได้เนี่ย
เอาอะไร มาแม่เอาน้ำให้ไหม มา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  เมื่อกี้ก็กินแล้วนะ อ้วนเอ้ย จำเป็น ระวังหกลูก
กินแล้วกันนอนนะเนาะ
เอาตามสบายเลยลูก เย็นเนาะ เย็นแล้วเนาะโอเคนะบ๊ายบายนะ
โอเคนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มาลาเราปะ ฮะแม่ ลาเราปะ ฮะ เอฟซีครับบอกลาเราปะ สิลมเย็นๆนะสิรับอีกแล้วเด้อเบิ่งนะ ไว้